ในประเทศแล้วเดินหน้าต่อ แต่ว่าความยุติธรรมไม่มีความสามัคคีไม่เกิดนะคะ ความยุติธรรมไม่เกี่ยวกับเรื่องคุณได้รับเงินชดเชยหรือไม่ด้วยนะ เพราะว่าญาติของคดีตากใบเนี่ยได้รับเงินเงินชดเชยเยอะดิฉันพูด
ครับคำกล่าวว่าที่ไหนไม่มีความยุติธรรม ยุติธรรมเป็นตัวเหตุของความสามัคคี ถูกต้องฮะแต่คุณช่อต้องรู้ว่าความยุติธรรมเนี่ยในโลกมันมีไหมเขาบอกความยุติธรรมจะเกิดขึ้นเกิดขึ้นต่อใครและมีอำนาจ คนที่มีอำนาจคือคนที่คุมความยุติธรรม นี่คือหลักการในบนโลกนี้ ดังนั้นเราจะสงครามที่เกิดขึ้นการทะเลาะเกิดแดงเหลืองส้มขึ้นมาปัจจุบันนะเพราะเราต้องการความยุติธรรม นิยามนี้มันมีต้นเหตุมากมาย ก่อนอื่นคุณต้องรู้กฎ คุณก็พยายามจะแสวงหากฎความยุติธรรม แต่บางคนพยายามจะรักษาป้องกันกฎ <laughs> อย่างเช่นกฎบ้านกฎเมือง เขาก็เพื่อความรักษาความยุติธรรมของเขาเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในวันนี้คุณจะเรียนตำราไหนเข้าใจอย่างไง เพราะฉะนั้นประเทศไทยมันมีอะไรลึกจิ๊กซอว์ลึกกว่านี้คุณช่อครับ